นิตยสาร Computer Today จับมือกับ CS Loxinfo จัดกิจกรรม IT School Camping ภายใต้ Concept Appstory in School ตอบรับแท็บเล็ตของกระทรวงศึกษาธิการ โดยในครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนกุนที และมีน้องๆเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หกร้อย คน มีพี่ๆ บก.จาก Computer Today นิตยสาร ไอ ที อันดับหนึ่งของประเทศไทย มาให้ความรู้เรื่องแอปเพื่อการศึกษาสุดสนุกและเกมมันๆ ที่ขนรางวัลมาแจกน้องๆ โดยเป็นกิจกรรมที่ช่วยยกระดับความรู้เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชันทางด้านการศึกษาบนแท็บเล็ตให้กับครูและนักเรียน
ครับสำหรับน้องๆที่เข้าร่วมโครงการของเรานะฮะสิ่งที่ทางพวกเราอยากจะฝากฝังไว้ก็คือว่า ความคิดสร้างสรรค์ ที่พวกน้องคิดคือสิ่งสำคัญมากกว่าการได้เรียนรู้แค่ทำแอปนะฮะการแอปเป็นเพียงแค่เครื่องมือที่จะนำความสำเร็จมาสู่โรงเรียนและตัวน้องเองในชีวิตข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้น้องเนี่ย ศึกษาแอปของคนอื่นที่น้องเห็นน้องชอบนะครับ แล้วก็นำมาพัฒนาปรับปรุงในสิ่งที่น้องได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ
สิ่งที่ผมได้จากวันนี้นะครับคือความรู้และความสนุกต่างๆ ทั้งการใช้โทรศัพท์มือถือการใช้ Facebook หรือความรู้ด้านไอทีต่างๆ และเทคโนโลยี การในชีวิตประจำวันเหล่านี้ ข้อมูลเหล่านี้จะช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ถ้าเกิดเราใช้ถูกวิธี อย่างเช่น Facebook ในการเปิดร้านค้าหาเงิน
แล้วเจอกันใหม่ในโรงเรียนถัดไปครับ